ก็ ที่เป็นเจ้าของหรือว่าเป็นผู้ดูแล อันนี้เป็น
ไม่ได้เจ้าของ
ไม่อ๋อไม่ใช่เจ้าของอันนี้ใครเป็นผู้ดูแลเลย
แม่
คนนี้เหรออ๋อคุณแม่
ครับ
คุณแม่เชิญหน่อยครับ คุณแม่เป็นผู้ดูแลหรือเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ครับเป็นที่ของวัดครับ
อ๋อเป็นที่วัดแต่ว่าคุณแม่คือ เป็นอ๋อเป็นเช่าอยู่เนาะเป็นผู้ดูแล อาคารแห่งนี้เนาะแล้วผม จบเอาเฉพาะล็อกนี้เป็นห้องนี้เนาะก็เดี๋ยวยังไงเจ้าที่ตำรวจขออนุญาตเข้าตรวจค้นตามหมายเนาะคุณแม่เนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เข้าค้นด้วยกัน ไปด้วยกัน โอเคครับ
ตำรวจสอบสวนกลาง CIB รวบ2ผู้บริหารแห่งอาณาจักรร้านทอง ซื้อทองไม่ได้ทอง ขายทองไม่ได้เงิน ฝากทองไม่ได้คืน ลงทุนไม่ได้อะไร เสียหายกว่า 500 ล้านบาท กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจบกอส ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ 1 นายพิพัฒน์อายุ 54 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาที่ 3747/68 ลงวันที่ 24 มิถุนายน 68 2 นายอาสุพล อายุ 42 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาที่ 3748/68 ลงวันที่ 24 มิถุนายน 68 ฐานความผิดร่วมกันยักยอก ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และร่วมกันโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน สมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไป เพื่อกระทำผิดความผิดฐานฟอกเงิน
ผมขับคันนี้ครับ มีผมกับพี่ต้นสองคนครับคันนี้ แต่เบาะหลังว่างนะครับ จะมีใครเป็น